เพื่อนจ๋า มาชมสวนแต่เช้า ออกมาสูดอากาศแต่เช้า โอ้ เห็นมอเตอร์ไซค์ออกเฮ็ดงาน วุ่นวันวุ่นวันเลย อากาศหมอกยังบ่จางอยู่ จะ 2 โมงละ YAYLHONG มาตัดผัก ตัดผักไปนึ่งปลา อากาศซ่อม โอ้ย บ่ได้ตัดแก่ละ จนจะแก่ <laughs> ตาสะออน น้องชายเราปลูก เป็นนึ่งปลา ปลานิลตัวใหญ่ๆ มีตัวหนึ่งอยู่ <laughs> ซื้อมาเฮ็ดแปะซะกินมื้อนั้น สามโต นึ่งไปสองโต ยังอีกโตหนึ่ง เอ้ย มื้อนี้จะนึ่งไปใส่ผักไปกินอยู่หม่องเฮ็ด อยู่โรงงาน อันนั้น ต้นบอนแห้ง ฝนบ่ตก ฝนบ่ตกก็ต้องหด แห้ง น้ำแห้งในโอ่ง ต้องให้แบบมีน้ำชุ่มชื้นตลอด บอนเขามักน้ำ งาม พอได้แกงอยู่ แกงกินคนสองคน เอาจุ่มนั้นมาเหมา อุ้ย อากาศเย็นๆ มาขี่มอเตอร์ไซค์ ข้อยบ่เอานำเด้อ ผู้ใดก็ได้ แต่อยู่ในบ้านนี่ ย่างอยู่กระเบื้องในบ้านก็พอแฮงเลย คนขี้หนาว หดจักหน่อย หมอกก็แฮงอยู่ แต่ว่าแดดออกนี่ โอ้โห เปียก เอ้ย แห้งหมด แดดแฮง คันว่าเย็นก็เย็น แต่ว่าแดดก็แฮง เฮ้ย พอ สวยละ บ่สวยละ สิ 2 โมง ไปนึ่งปลา หลานก็จะไปโรงเรียนละ ไป ไป นึ่งปลา คุณผัก ไง กินนำบ่ทันอะ กำลังกินเลย เอาไปกินหลายแล้วเด้ แต่มาแต่ต่างจังหวัด กิน เฮ็ดแปะซะ ปลาพัน โอ้ย ปลาพัน ปลาพัน วันนี้จะนึ่งปลา อุ้ย อากาศเย็น หมอกก็ยังอยู่เลย